สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์เปิดไมค์กับพันธิต ศิรภพธาดานะครับ ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตลอดเวลาที่ผมทำงานใน สายสื่อมวลชนทางด้าน ไอ ที มาเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสมาร์ทโฟน รวมไปถึงเทคโนโลยีการประมวลผลนะ เทคโนโลยีของคลาวด์ก็ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาทำให้ โลกของเราเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แต่มาถึงยุคนี้เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างมาก แล้วก็กลับกลายมาเป็นอิทธิพลต่อระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ต่อการเป็นมหาอำนาจของโลก ก็คือการ ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ เมื่อก่อนชิปมันจะอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่ใช้ในการประมวลผล แต่ปัจจุบัน ชิปประมวลผลไม่ได้อยู่เฉพาะคอมพิวเตอร์ แต่อยู่ในสมาร์ทโฟน อยู่ในแท็บเล็ต อยู่ในนาฬิกา อยู่ใน รถยนต์ อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่ในอุปกรณ์ ไอ โอ ที Smart Home นะครับ หรืออยู่ใน Smart Farmer ซึ่งเราต้องยอมรับว่าการเติบโตของชิปเนี่ยมันเติบโตสูงขึ้น ทีนี้เราจะพูดถึงภาพรวมนะครับว่าการผลิตชิปคอมพิวเตอร์เฉพาะชิปอย่างเดียวเนี่ยมัน มันอาจจะไม่สามารถทำให้ระบบ ทางด้านเทคโนโลยีมันเติบโตได้ แต่มันพูดถึงอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ การผลิตชิ้นส่วนต่างๆที่มาประกอบกันให้กลายเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะเขาบอกว่า มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีเนี่ยสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เมื่อก่อน อยู่ใน มือของ Intel เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เป็นบริษัทรอง แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งคือ NVIDIA ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตการ์ดจอ Intel นำมาอันดับหนึ่งเสมอ เพราะว่าเป็นตัวที่กำหนดเทรนด์กำหนด ทิศทางของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี Intel Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะฮะ แล้วก็มี อีกหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับ แต่ปัจจุบัน ชิปประมวลผลที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ชิปคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้วนะครับ NVIDIA เป็นผู้ผลิตการ์ดจอ แล้วก็มีชิปสำหรับประมวลผลการ์ดจอเรียกว่า จี พี ยู ทีนี้ จี พี ยู เนี่ยมันมีการทำงานไม่เหมือนกับ เอ่อ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ เพราะว่า จี พี ยู มันจะทำงานเล็กๆ แต่มันทำซ้ำๆ แต่มันทำเร็ว นะฮะ แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยชิป ซี พี ยู เนี่ยมันทำงานที่ลึกซึ้งซับซ้อน นะครับ ข้างในมันมีความซับซ้อนมากกว่า ดังนั้นมันก็เหมือนคนที่ ฉลาดนะครับ แต่ไม่เร็ว แต่ จี พี ยู เนี่ยมันเป็นคนที่ฉลาดน้อย แต่มันทำงานซ้ำๆได้ดี มันทำงานเร็ว บังเอิญ การประมวลผลแบบ จี พี ยู เนี่ย มันไปตรงกับการประมวลผลของ เอ ไอ Learning Machine นะฮะ หรือว่าการคิดวิเคราะห์ต่างๆของ เอ ไอ เนี่ย มันจะทำงานซ้ำๆ ก็เลยกลายเป็นว่าการประมวลผล เอ ไอ เนี่ย มันก็ใช้เทคโนโลยีของ จี พี ยู เนี่ย มาใช้เป็น เป็นแนวทางในการสร้างชิปประมวลผล ก็เลยทำให้บริษัท NVIDIA แล้วก็บริษัท เอ เอ็ม ดี เนี่ย เติบโตอย่างรวดเร็ว NVIDIA เป็นหนึ่งในผู้นำการผลิตชิป เอ ไอ นะครับ แล้วก็ทำให้ปัจจุบันนี้ NVIDIA ก็กลายเป็นบริษัทบริษัทยักษ์ใหญ่ที่หลายคนก็จับตามองนะฮะว่าจะกลายเป็นบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ นั่นแหละก็คือประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับว่าเมื่อชิปประมวลผลเนี่ยมันมาถึงยุค เอ ไอ นับจากนี้ไปทิศทางของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อุตสาหกรรมของชิปจะเป็นอย่างไร เพราะว่าวันนี้ชิปประมวลผลนะครับมันกลายเป็นตัวกำหนดเศรษฐกิจของโลกกำหนดความเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับไปติดตามกันใน อี พี นี้เลยครับ สนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ digital marketing ระดับมืออาชีพ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าชิปคืออะไรในเชิงเศรษฐศาสตร์นะฮะ ชิปก็คือมันอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดตั้งแต่คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่ประมวลผลเก็บข้อมูลระบบคลาวด์อินเทอร์เน็ต hosting รวมไปถึงสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตรถยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด smart home security smart farmer มันอยู่ในอุปกรณ์ทุกอย่าง ถ้าคุณผู้ฟังมองไปรอบๆตัว ก็จะเห็นว่ามันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้อยู่ แล้วในนั้นมันจะมีชิปอยู่ข้างใน จากสถิตินะครับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มีขนาดประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเราคาดการณ์ว่าสิ้นทศวรรษนี้ก็คือก็คืออีกประมาณ สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับจะกลายเป็น หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์แสดงว่ามีการเกิดเติบโตอย่างก้าวกระโดด ซึ่งที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบห้า ปีอ่ะผมก็คุ้นเคยกับชิป Intel มาตลอดนะฮะปรากฏว่าแค่เพียงเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย บริษัท NVIDIA อาจจะมีมูลค่าสูงกว่า Intel หลายเท่า นั่นคือสิ่งที่เขาคาดการไว้ ซึ่งก็ดูมีมีแนวโน้มไปอย่างนั้น เพราะว่าวันนี้ เอ ไอ เนี่ยมันกำลังเติบโต และการและความต้องการในการที่จะมีเซิร์ฟเวอร์ประมวลผล เอ ไอ ขนาดใหญ่เนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นล่าสุดทางอีลอน มัสก์ใช่ไหมฮะที่สั่งซื้อชิปประมวลผลของ NVIDIA ไปทำเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ หนึ่งแสน เครื่องนะครับ แล้วก็ยังมี ChatGPT อีกที่ NVIDIA เข้าไปถือหุ้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆบริษัทที่จะต้องใช้ชิปของ NVIDIA นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเข้าใจนะครับว่าทำไมชิปเป็นตัวกำหนดเศรษฐกิจ เพราะว่ามันไปแทรกอยู่ในทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงเศรษฐกิจในเชิงความมั่นคงของประเทศนะครับ มันก็ไปมีอิทธิพลต่ออุปกรณ์เหล่านั้น ทีนี้เมื่อชิปมีอิทธิพลทุกคนต้องการชิป แล้วถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ อย่างปัจจุบันผู้ผลิตชิปรายใหญ่คือประเทศสหรัฐอเมริกา เขาผลิตชิปแล้วส่งออกไปทั่วโลก นั่นหมายความว่าเขาสามารถจะต่อรอง อย่างเช่นที่เห็นในตอนนี้เนี่ย อเมริกากับจีนเองเนี่ย ก็อาจจะอยู่คนละขั้ว แต่จีนก็ต้องพึ่งพาชิปจากอเมริกา อเมริกาเองก็อาจจะใช้เงื่อนไขในการที่จะเพิ่มภาษีเพื่อจะส่งออกนะครับ สินค้าต่างๆจากอเมริกาเนี่ย อย่างเช่นจีนจะซื้อก็ต้องเสียภาษีแพง แพงขึ้นอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมการตั้งกำแพงภาษีของอเมริกาเนี่ย มัน มันจึงมีนัยยะสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดอเมริกาไม่ส่ง ส่งออกชิปน้อยลง จีนก็จะพัฒนาเทคโนโลยีได้ช้าลงนะครับ ฉะนั้นจีนเองก็ต้องเร่งมือในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองนะฮะ เอ ไอ เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมการผลิตชิปเนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็ว ตลาดชิป เอ ไอ เนี่ยเติบโต เขาบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อัตราการเติบโตของตลาดชิป เอ ไอ เนี่ยมันเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และมันจะเติบโตเร็วมากขึ้น ตราบใดที่เรายังใช้ เอ ไอ อยู่ และ เอ ไอ มันจะฉลาดขึ้นตลอดเวลา ยิ่ง เอ ไอ ฉลาดขึ้น มันยิ่งต้องการหน่วยประมวลผลที่มากขึ้น นั่นหมายความว่าชิป เอ ไอ จะถูกสร้างขึ้นมามหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ไอ มันก็เลยกลายเป็นตัวเร่งที่ทำให้อุตสาหกรรมของของชิปเนี่ยมันเติบโตอย่างก้าวกระโดด เมื่อกี้ผมเกริ่นไปในเรื่องของ เอ่อสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับ ว่ามันเป็นสงครามเทคโนโลยี ถ้าเราวิเคราะห์นะฮะ ว่าทำไมอเมริกาเนี่ย ถึงตั้งกำแพงภาษี ถ้าจีนเนี่ย จะต้องซื้อชิปจากอเมริกาต้องจ่ายภาษีที่แพง นะครับ มันก็จะทำให้การผลิตเทคโนโลยีต่างๆของจีนเนี่ยมันช้าลง ก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมจีนถึง มุ่งพัฒนา ชิปประมวลผลตัวเอง โดยที่ให้หัวเว่ยเนี่ยเป็นผู้ที่ พัฒนาเทคโนโลยีของชิป เพราะว่า มันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าในอนาคตถ้าใครสามารถที่จะ คุมเทคโนโลยีการผลิตชิปได้ การพัฒนาเทคโนโลยีก็จะเร็วขึ้น จีนเองจึงต้องหาทางรอดของตัวเอง นะครับ ดังนั้นจีนเองเนี่ย ก็ใช้กลยุทธ์ครับ ก็คือ อัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลเลยนะฮะ เพื่อที่จะผลิตชิปในยุคใหม่ให้ได้นะครับ คือเทคโนโลยีเทคโนโลยีการผลิตชิปเนี่ย มันมีสองส่วนที่สำคัญมากคือ หนึ่ง เครื่องมือในการผลิตชิป ซึ่งในวันนี้เนี่ย มี ผู้ที่สร้างเครื่องมือในการผลิตผลิตชิปได้เนี่ยอยู่ไม่กี่บริษัท จีนเองก็ยังทำไม่ได้นะครับ แต่จีนก็พยายามจะทำ นะฮะ จะพยายามจะทำเครื่องมือการผลิตชิปของตัวเอง แล้วก็มีเทคโนโลยีชิปของตัวเอง ฉะนั้นจีนเองเนี่ย ได้พัฒนาชิป ที่มีความสามารถก็เรียกว่ามีขนาดที่เล็กมากถึง เจ็ด นาโนเมตรเนี่ยได้สำเร็จละ ซึ่งเอาไปใช้ใน โทรศัพท์หัวเว่ย นะครับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณหนึ่งนะว่าวันนี้จีนเนี่ยเริ่มที่จะมี ความสามารถในการต่อกรกับอเมริกาแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือ จีนไม่ได้มองแค่เพียงว่าผลิตชิปได้ แต่จีนกำลังสร้างระบบ Ecosystem หรือว่าระบบระบบนิเวศที่ ทำให้เทคโนโลยีของจีนทั้งหมดไม่ต้องพึ่งพาใคร อยู่บนระบบของตัวเอง นะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อไปกับประเทศที่เป็นพันธมิตรกับจีนได้ อันนี้สำคัญมาก เมื่อก่อนเรามองว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นประเทศมหาอำนาจในทางเทคโนโลยี ทุกคนต้องใช้ Windows ทุกคนต้องใช้ Microsoft Office ทุกคนจะต้องใช้ซอฟต์แวร์จากอเมริกาทั้งหมด แต่ปัจจุบัน เราจะเห็นว่า ตั้งแต่หัวเว่ย ได้ ได้ผลิตระบบปฏิบัติการของตัวเอง นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ Android แล้วเนี่ย จีนเองเนี่ยก็เริ่มมีระบบปฏิบัติการที่สามารถจะ ขับเคลื่อน คอมพิวเตอร์ขับเคลื่อนระบบ อิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง Microsoft แล้วก็ไม่ต้องพึ่ง Android ทำของตัวเอง ซึ่งในอนาคตเราจะเห็นนะครับว่า มันจะมีเทคโนโลยีจากจีน ที่ไม่พึ่งพาใครเลย ไม่พึ่งพาอเมริกา ไม่พึ่งพาชาติอื่น อาจจะมีการสร้างระบบ Ecosystem ที่เป็นของตัวเอง แล้วต้องทำให้ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับจีนเนี่ย เข้าไปใช้ระบบ Ecosystem นั้น ต่อไปโลกจะแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงอเมริกาที่อยากจะเป็นหนึ่งในโลกนี้ จีนเองก็ต้องการเป็นหนึ่งในโลกนี้เหมือนกัน ฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่า พี่ใหญ่ของโลกมันจะมีสองฝั่งก็คืออเมริกาและจีนนะครับ ดังนั้น ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้เทคโนโลยีของทั้งสองฝ่าย ก็ ก็ยังใช้ต่อไปนะครับ แต่เรามองเห็นนะครับว่าในประเด็นของการผลิตชิปเนี่ย ต่อไปนี้จีนก็จะผลิตชิปของตัวเอง แล้วก็ผลิตเครื่องมือในการสร้างชิปของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอเมริกา ฉะนั้นไม่ว่าอเมริกาจะตั้งกำแพงภาษีไงก็ตาม ผมว่าในอีกไม่เกิน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย จีนเองก็จะไม่ต้องพึ่งอเมริกาอีกต่อไป นะครับ นั่นก็เป็น ทิศทางของสงครามนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไต้หวันเองเนี่ย ก็กลายเป็น ประเทศที่อยู่ระหว่างกลาง ระหว่างอเมริกาและจีน ทำไมไต้หวันเนี่ย ถึง จีนถึงอยากได้ไต้หวันเข้าไป อยากจะปกครองไต้หวันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ขณะเดียวกันไต้หวันก็ไม่อยากไปอยู่ในปกครองของจีน ทำไมอเมริกาเนี่ย ถึงได้ พยายามที่จะโอบอุ้มไต้หวัน เพราะว่าไต้หวันเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ทางด้านไฮเทค ที่ ดีที่สุดในโลก คอมพิวเตอร์ หลายยี่ห้อนะครับผลิตที่ไต้หวัน นะแบรนด์อย่าง ASUS นะคะ ASUS Tech ก็เป็นของไต้หวัน Acer นะครับก็ไต้หวัน นะครับแล้วยังมีอีกอุปกรณ์อีกหลายๆตัวด้วยกัน นะฮะดังนั้น ไม่แปลกใจว่าทำไม ไต้หวันเนี่ยถึงได้ อยู่ในฝั่งอเมริกาเพราะว่าอเมริกา support ในขณะเดียวกันจีนเอง ก็อยากได้ไต้หวันเพื่อจะได้ควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือไต้หวันเองเนี่ย ก็พยายามที่จะ balance เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เทคโนโลยีไต้หวันเนี่ย ขาดตลาด ในวันนี้นะครับ นั่นหมายความว่าคอมพิวเตอร์จะแพงขึ้น มันจะผลิตไม่ได้ สมาร์ทโฟนจะแพงขึ้น หรือผลิตไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นไต้หวันเองเนี่ยก็ รักษาบทบาทตัวเองโดยที่ ต้องมีความเสี่ยงว่าอเมริกาก็อยากได้ จีนก็อยากได้นะครับ นี่ก็ต้อง ดูทิศทางกันต่อไปนะครับ ไม่ได้เจาะลึกเรื่องนี้นะฮะในในใน อี พี นี้ ทีนี้เราจะเห็นว่ายักษ์ใหญ่เนี่ยเขาก็ มีการ ต่อสู้กัน นะครับ อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งของแหล่งผลิตชิปสำคัญของโลกนะฮะ ประโยชน์มันตกอยู่ที่ผู้บริโภคครับ นวัตกรรมที่เร็วขึ้นจากการแข่งขันเนี่ย มันจะช่วยทำให้ เราเนี่ย ได้ ได้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ ที่มีความ สามารถที่เก่งขึ้น ในช่วงประมาณสักสาม น่าจะสามเดือนที่ผ่านมานะสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราพูดถึง เอ ไอ จากฝั่งจีนนะคือ Deepfake นะครับ ในขณะที่ตอนนั้นเรายังพูดถึง ChatGPT แล้วเราก็เริ่มพูดถึง Google Gemini แล้วก็มีจีนที่บอกทำ Deepfake ขึ้นมาที่มี ต้นทุนในการเรียนรู้ที่ต่ำกว่า ChatGPT นะครับ ถ้าวันหนึ่ง Deepfake เรียนรู้มากขึ้น นะครับ Deepfake ก็อาจจะเป็น เอ ไอ ที่สามารถจะต่อกรกับฝั่งทางด้านอเมริกาได้ นะฮะ ก็เลยทำให้ประโยชน์เนี่ยมันก็ตกอยู่กับผู้บริโภค ทีนี้ก็มีทางเลือกแล้วครับว่า เอ่อถ้า Deepfake ถูกกว่า แล้วก็ฉลาดไม่แพ้กัน ก็อาจจะมีทางเลือกใหม่คือไปใช้ Deepfake คือต้องยอมรับว่าประเทศเล็กๆเนี่ยอีกอีกจำนวนมากมายที่ไม่สามารถที่จะมี เทคโนโลยี เอ ไอ ของตัวเองได้ ต้องพึ่งพา เอ่อ เอ ไอ ขนาดใหญ่นะครับ วันนี้ในโลกนี้ยังต้องพึ่งพา ChatGPT ยังต้องพึ่งพา Google Gemini แล้วก็ต้องพาแอปพลิเคชันทางด้าน เอ ไอ อีกหลายตัว ในขณะจีนเองแน่นอนครับประเทศจีนเขาก็ใช้ของเขาไปนะฮะ แล้วก็ประโยชน์ของผู้บริโภคยิ่ง เอ ไอ ฉลาดขึ้น การช่วยทำงานมันก็จะเก่งขึ้นนะฮะ ดังนั้นก็เป็นประโยชน์ของผู้บริโภค สินค้าต่างๆ ก็จะเริ่ม มีชิป เอ ไอ อยู่ในตัวผลิตภัณฑ์เหล่านั้น เช่น วันนี้เรามี สมาร์ทโฟนที่มีชิป เอ ไอ ประมวลผล เอ ไอ เร็วขึ้น คอมพิวเตอร์มีชิป <coughs> มีชิป เอ ไอ นะครับ ก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ทีนี้ เราจะมีชิปที่ไม่ขาดแคลนแล้ว เราอาจจะไม่ได้ใช้ชิปของอเมริกา เราอาจจะใช้ชิปของจีนก็ได้ ดังนั้น การที่จะมีวิกฤตใดๆก็แล้วแต่ที่จะ ทำให้เราเกิดความเสี่ยงในการที่ขาดแคลนการ การ การ การมีชิปประมวลผลเนี่ย มันก็จะน้อยลงนะครับ นั่นคือประโยชน์ที่ที่จะได้รับ ที่สำคัญที่สุดคือว่า ผู้บริโภคอย่างผมอย่างคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับ ก็จะมี โทรศัพท์สมาร์ทโฟน คือวันนี้เราอาจจะใช้ Samsung ใช้ iPhone นะครับ ใช้ Xiaomi ใช้ระบบปฏิบัติการทางด้าน Android แต่ก็มี อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้หัวเว่ย แล้วก็ระบบปฏิบัติการของหัวเว่ยเนี่ยก็อาจจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญที่มันซ่อนอยู่ข้างในคือว่า ถ้าเราใช้เทคโนโลยีของจีน ความปลอดภัยในการใช้ข้อมูลเป็นอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Android เนี่ย เราอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัย มากนัก นะครับ แต่ ถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีของใครไม่แอบ ล้วงข้อมูลจากโทรศัพท์ของเราไป ไม่ล้วงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของเราไป นะครับ อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคก็กังวลอยู่ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่ผม อยากจะเล่าให้ฟังใน อี พี นี้นะครับ ว่าชิปมันมีความสำคัญต่อ อุตสาหกรรมในทุกๆภาคส่วนนะฮะ ไม่ได้เป็นเฉพาะอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยี เพราะว่าวันนี้ในเรื่องของการผลิตอุตสาหกรรมทุกๆเรื่องเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ฉะนั้นในเชิงยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย ประเทศที่เป็นผู้กำหนด นะฮะ ตลาดของชิปประมวลผลเนี่ยก็เท่ากับเป็นการกำหนด demand supply ของโลกนี้ด้วยนะฮะ ในขณะที่ อเมริกาก็พยายามที่จะ กุมอำนาจนี้ โดยที่ให้จีนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตชิปได้ แต่ผมก็เชื่อว่าจีนเองเนี่ยก็มีความสามารถในในเรื่องของเทคโนโลยีไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ เพราะเราเราเราเห็นจากการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของจีนไม่ว่าจะเป็นค่ายหัวเว่ย หัวเว่ยเนี่ยเป็นผู้ผลิต อุปกรณ์ทางด้าน network ของระบบโทรศัพท์มือถือ จี เอส เอ็ม เนี่ย ให้กับโลกนี้มานานแล้ว นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะ Ericsson เอ ที แอนด์ ที แต่ว่าหัวเว่ยก็เป็นหนึ่งใน ผู้ผลิต อุปกรณ์สื่อสารของโลกนี้มานาน นับสิบ สิบปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราต้องติดตามกันในวันนี้ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่อง เอ ไอ แต่เราควรจะทำความเข้าใจกับเรื่องของอุตสาหกรรมผลิตชิป เพราะเป็นตัวกำหนดเทรนด์และเศรษฐกิจของโลกใบนี้นะครับ เอาละครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังเปิดไมค์ใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะ เอ่อ อ่านบทความดีๆ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ E-commerce และ เอ่อ การทำเว็บไซต์นะครับ ไปติดตามในเว็บไซต์ของ PANTIT Academy ดอท คอม นะฮะ จะมีข้อมูลเป็นความรู้ดีๆ อ่านกันฟรีๆ เรียนกันฟรีๆ ได้เลยนะครับ ไปติดตามกันที่นั่นและ เอ่อ ฝากติดตามโซเชียลมีเดียของ PANTIT Academy ไป search ตรงนี้เลยฮะ PANTIT Academy ใน Facebook ใน Instagram ใน YouTube นะครับ ใครช่วยกันติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาด อาจจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามฟัง อี พี นี้นะครับ ถ้าชอบก็ Subscribe แล้วก็พบกันใน อี พี หน้า วันนี้พันทิต เสรีภพธาดา ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ Digital Marketing ระดับมืออาชีพ